เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมวันนี้ครับในข่าวรอบค่ำเรามาเริ่มกันที่บทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากหลังเกมที่แมนยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะฟอเรสต์ไปเมื่อคืนนี้ สามต่อศูนย์ นะครับเดี๋ยวเราจะไปกันที่บทสัมภาษณ์ถึงรายบุคคลเลยนะครับที่เทนฮากพูดถึงไม่ว่าจะเป็นคาเซมิโร่ ลุคชอ วาราน และก็มาคัส แรดฟอร์ดมาเริ่มกันที่คนแรกนะครับกับคาเซมิโร่โดยเทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ว่าผมไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่าคาเซมิโร่มีบทบาทต่อทีมทีมนี้มากๆผมทำได้แค่ยืนยันว่านี่คือเรื่องจริงเลยล่ะการได้ร่วมงานกับเขานั้นเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยนะผมคิดว่าทุกคนคงเห็นกันแล้วว่าบทบาทของเขานะสำคัญมากขนาดไหนทั้งเรื่องของผลงานทั้งระดับที่เขานำมาสู่ทีมมันมีความหมายมากจริงๆต่อทีมของเราส่วนลุคชอนะเขาทำราวกับว่าเขาเล่นตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟมาทั้งชีวิตเลยนะเขาทำหน้าที่ได้อย่างวิเศษมากๆมันเป็นเรื่องที่ดีที่ได้รู้ว่าเรามีตัวเลือกเพิ่มขึ้นมาในตำแหน่งนี้นั่นคือสิ่งที่คุณต้องการจากทีมการมีนักเตะที่เล่นได้หลายตำแหน่งเขาเล่นได้นิ่งมากมันเป็นผลงานที่ดีมากจริงๆทางด้านราฟาวารานผมคิดว่าราฟาแสดงเห็นถึงตัวตนเลยนะและมาตรฐานที่ยอดเยี่ยมของเขาอีกครั้งหนึ่งเรามีปัญหาขาดแคลนเรื่องกองหลังและเขาก็ก้าวเข้ามารับผิดชอบกับเรื่องนี้และทำผลงานได้อย่างดีมากๆนี่เป็นอีกนัดหนึ่งที่เขามีความสำคัญต่อทีมเรามากจริงๆในรายของมาคัส แรดฟอร์ดมันคือหน้าที่ของผมนะที่จะต้องทำให้ทีมมีผลงานที่ดีที่สุดทำให้นักเตะแต่ละคนมีผลงานที่ดีให้พวกเขาได้เล่นตำแหน่งที่ดีที่สุดและทำให้พวกเขามีสภาพจิตใจที่ดีที่สุดสำหรับการแข่งขันผมพยายามจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดในทุกๆนัดแม้ว่าจะยังมีบางเรื่องที่มาคัสยังสามารถพัฒนาได้อีกแต่นี่ก็เป็นผลงานที่ดีมากเลยนะของเขาและหากว่าเขายังคงรักษาสปิริตรักษาโฟกัสแบบนี้เอาไว้มันก็ไม่มีใครจะหยุดเขาได้ผมมั่นใจนะว่ากราฟมันจะพุ่งขึ้นไปได้อีกเขาจะยิงและทำแอสซิสต์ได้มากกว่านี้อีกอย่างแน่นอนมากันที่เรื่องฟอร์มการเล่นในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับทางเอริค เทนฮากนะได้ออกมาเผยว่าเขาพอใจกับชัยชนะครับแต่ก็ยังยืนยันว่าทีมต้องเฉียบขาดมากกว่านี้ในเรื่องการยิงประตูครับโดยเอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่าผมพอใจมากนะกับสามประตูที่เราทำได้จริงๆน่าจะมากกว่านี้ด้วยซ้ำแล้วก็แฮปปี้กับคลีนชีทที่เราทำได้เช่นกันผมคิดว่าเราทำได้ดีเลยนะนับตั้งแต่กลับมาจากพักเบรกได้ดูเกมแบบนี้มันก็เป็นเรื่องที่ดีเลยล่ะเราพัฒนาขึ้นมากแต่ถึงอย่างนั้นแล้วทุกครั้งหลังการหยุดพักไปนานๆคุณจะเห็นได้ถึงผลงานที่ต่ำกว่าเดิมเสมอวันนี้ผมเห็นเรื่องนั้นด้วยเช่นกันนะแต่เราก็ยังขาดนักเตะบางคนอยู่มีงานมากมายที่เราต้องทำเพื่อที่จะกลับไปถึงมาตรฐานสูงสุดของเราแต่การลงสนามจะช่วยคุณได้เพราะมันดีกว่าการซ้อมอย่างแน่นอน ส่วนเรื่องความเฉียบขาดนะผมยืนยันได้นะนั่นเป็นสิ่งที่ผมย้ำในห้องแต่งตัวอยู่เสมอเราต้องยิงประตูให้มากขึ้นผมคิดว่าเราสร้างโอกาสได้เยอะมากนะแต่ต้องรอจนถึงท้ายเกมนั่นแหละกว่าจะได้ประตูที่สามเราต้องปิดเกมให้เร็วกว่านี้ต้นครึ่งหลังเรามีโอกาสดีมากๆถึงสองครั้งเราต้องรีบยิงเพื่อปิดเกมนี้ให้ได้เพราะเรามีเกมมากมายรออยู่และหากว่าเราสามารถพักนักเตะได้เร็วนะมันก็จะเป็นผลดีต่อทุกคนด้วยรวมถึงดีต่อพัฒนาการของทีมด้วยเช่นกันผมคิดว่านักเตะของเราจบสกอร์ได้นะคุณเห็นกันแล้วนี่มาซิยานเป็นตัวจบสกอร์มาคัสแรดฟอร์ดก็เป็นตัวจบสกอร์บรูโน่ แฟร์นันเดสก็ยิงได้มากมายเช่นกันเรามีนักเตะหลายคนนะที่ยิงประตูได้เราแค่ต้องเฉียบขาดมากกว่านี้ก็เท่านั้นแหละ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของโอเวน ฮาร์กรีฟที่ได้ออกโรงมาชมลุคชอนะครับว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากหลังจากถูกจับไปเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแบบขัดตาทัพไปก่อนนะครับในเกมกับฟอเรสต์เมื่อคืนที่ผ่านมาโดยโอเวน ฮาร์กรีฟนะครับได้กล่าวชมลุคชอผ่านทาง บี ที Sport ว่าเขาเล่นเหมือนฟรานซ์ แบล็กเกนบาวเออร์ตำนานของบาเยิร์นเลยนะเขาน่าทึ่งมากเขาดูเล่นได้สบายๆเลยล่ะและก็จ่ายบอลได้อย่างยอดเยี่ยมมากด้วยเราก็เห็นเขาเล่นกองหลังฝั่งซ้ายในแผงหลังสามมาแล้วและก็ทำได้อย่างดีมากๆแต่วันนี้เขาต้องเล่นในแผงแบ็กโฟร์ที่มีเซนเตอร์สองคนซึ่งเป็นงานที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงเลยนะแต่ผมก็คิดว่าเขาดูน่าทึ่งมากเลยล่ะลิซาโดมาร์ติเนสเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมวารานแม็กควายได้ความมั่นใจกลับขึ้นมาแล้ววันบิซาก้าได้ลงเล่นเกมนี้เราจะได้ดาโลกลับมามาเลเซียก็ดูดีมากนะในเกมวันนี้เพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่าคุณจะมั่นใจได้อย่างเงียบๆเลยว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้ามันจะเป็นผลดีต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแน่นอน เรามาต่อกันที่ทัศนะของปาติส เอฟราอดีตแบ็กซ้ายของทีมกันบ้างนะครับโดยเอฟรานะได้ออกมาเผยว่าเขาพยายามคอยกระตุ้นอองโตนี่มาซิยานให้รักษาสภาพความฟิตอยู่ตลอดเวลาและต้องยิงประตูให้กับทีมได้มากกว่าที่เป็นอยู่ด้วยเอฟรานะครับได้กล่าวเรื่องนี้ผ่านทาง Amazon Prime Video ว่าผมมีความสุขมากนะกับมาซิยานผมได้คุยกับเขาหลังเกมผมบอกว่าผมอยากได้ประตูจากเขามากกว่านี้ผมยังบอกเขาต่อไปอีกว่าผมอยากให้เขารักษาสภาพความฟิตต่อไปเอาไว้ให้ได้มันคือสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเลยนะและผมคิดว่านี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมเอริค เทนฮากถึงเปลี่ยนเขาออกจากสนามหลังจากที่ครึ่งหลังผ่านมาแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นเขาแค่อยากดูแลเรื่องสภาพความฟิตของมาซิยานให้อยู่ในสภาพที่พร้อมที่สุดเหมือนกันนั่นแหละ เรามาปิดท้ายกันที่บทสัมภาษณ์ของมาคัส แรดฟอร์ดซึ่งยิงหนึ่งประตูในเกมกับฟอเรสต์เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับโดยแรดฟอร์ดนะที่ออกมาบอกว่าตอนนี้เขากำลังเล่นฟุตบอลอย่างมีความสุขเลยครับพร้อมกับตั้งเป้าหมายว่าในซีซั่นนี้ต้องยิงให้ได้มากกว่า ยี่สิบสอง ประตูซึ่งเป็นสถิติยิงมากสุดต่อซีซั่นที่เจ้าตัวเคยทำได้ครับโดยแรดฟอร์ดนะครับได้สัมภาษณ์เรื่องนี้ผ่านทาง Amazon Prime ว่า ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ผมกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดนับตั้งแต่เล่นฟุตบอลเลยหรือเปล่านะ แต่แน่นอนว่าตอนนี้ผมกำลังมีความสุขมากเลยล่ะ เราคว้าชัยชนะได้และยกระดับการเล่นขึ้นมาได้เยอะมากเลยล่ะ ผมมีความสุขกับพัฒนาการตรงนี้ และหวังว่าเราจะทำแบบนั้นต่อไปได้นะ มันเป็นทัศนคติที่แตกต่างไปโดยสิ้นเชิงจากซีซั่นก่อน เราเป็นทีมที่แตกต่างกว่าเดิมมาก และกำลังเล่นฟุตบอลในแบบที่แตกต่างออกไปสำหรับผมแล้วเมื่อไม่อยู่ในทีมและกลับมาลงสนาม มันจะเป็นความรู้สึกอีกแบบเลยล่ะ คุณต้องคิดเรื่องการสร้าง Impact ให้ได้ และคุณไม่แน่ใจว่าจะเมื่อไหร่กันนะที่จะได้โอกาสทำประตูบ้าง แต่ตอนนี้ผมมีความสุขกับสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้ ผมรู้สึกผ่อนคลายในตำแหน่งที่ผมได้ลงเล่น และต้องการทำประตูให้ได้มากกว่านี้ มีหลายครั้งนะที่ผมอยากลงเล่นทางฝั่งซ้าย แต่ผมก็คิดว่ามันขึ้นอยู่กับคู่แข่งด้วยล่ะ หากคู่แข่งมีจุดอ่อนอยู่ตรงกลาง มีผู้เล่นบางคนที่ผมคิดว่าสามารถเล่นงานพวกเขาได้ ผมก็ต้องการมีอิสระในการเคลื่อนที่เพื่อทำแบบนั้นใส่พวกเขาด้วยเช่นกัน ถ้าผมสามารถอยู่ในตำแหน่งแบบนั้นได้ต่อไปแล้วแล้วก็มันก็ยอดเยี่ยมเลยล่ะ ผมพูดคุยกับทีมอยู่ตลอดนะ เกี่ยวกับการที่ผมอยู่ในกรอบเขตโทษของจังหวะเตะมุม เพราะปกติแล้วผมจะได้อยู่แถวบริเวณรอบนอกกรอบเขตโทษมากกว่า ประตูของผมเป็นหนึ่งในจังหวะจากสนามซ้อม ถึงเราไม่ได้ฝึกจังหวะนี้กันมากนักก็ตาม แต่เราเห็นว่าฟอเรสต์ชอบประกบแบบตัวต่อตัวมากกว่า และหากเราทำให้พวกเขาเทไปอีกฝั่งได้ เราจะมีโอกาสที่สำหรับทำประตูเลยล่ะ กองหน้าทุกคนมีจำนวนประตูที่พวกเขาต้องการพยายามยิงให้ถึง แต่สำหรับผมแล้วเป้าหมายคือการยิงให้ได้มากกว่าที่เคยทำได้ในแต่ละซีซั่น ดังนั้นผมคิดว่าซีซั่นนี้เป้าหมายของผมก็คือยี่สิบสองหรือว่ายี่สิบสามลูกนี่แหละ และผมต้องพยายามต่อไปในการยิงประตูเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับทีมให้ได้มากที่สุดด้วย
หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม